สวัสดี ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tenorshare คุณต้องการเปลี่ยนตำแหน่ง iPhone ของคุณที่ทำงานบน iOS 17 แต่ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร คุณได้ดูวิดีโอที่ถูกต้องแล้ว ในวันนี้ฉันจะแสดงวิธีการเปลี่ยนตำแหน่งบน iOS 17 บนเวอร์ชัน PC และเวอร์ชันแอป ก่อนอื่นไปที่เว็บไซต์ Tenorshare iAnyGo ดาวน์โหลด iAnyGo เวอร์ชัน PC หรือเวอร์ชันแอป iOS โอเค เรามาเริ่มส่วนที่ 1 เปลี่ยนตำแหน่งบน iOS 7 บน PC ก่อน เปิดตัว iAnyGo บน PC เชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณกับ PC คลิกถัดไปในหน้าเปลี่ยนตำแหน่ง หากคุณเข้าครั้งแรกในการเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ คุณจะต้องเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ไปที่การตั้งค่าและความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว แต่ที่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เปิดใช้งาน และมันจะรีสตาร์ท iPhone Turn on ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ โอเค ตอนนี้กลับไปที่ iAnyGo คุณสามารถเริ่มค้นหาตำแหน่งแล้วคลิกเริ่มแก้ไข ตอนนี้คุณอยู่ในตำแหน่งอื่นแล้ว หากคุณเล่นโปเกมอนโกหรือเกม LPS อื่นๆ คุณยังสามารถใช้ฟังก์ชันจอยสติ๊กเพื่อเคลื่อนที่ไปในโปเกมอนโกได้โดยไม่ต้องกังวลกับการไปข้างนอก ส่วนที่ 2 เปลี่ยนตำแหน่งบนแอป iOS 17 โดยไม่ต้องใช้ PC หากคุณต้องการลองใช้แอป iAnygo iOS เป็นครั้งแรก คุณต้องดาวน์โหลด iAnygo iOS Assistant บน PC ของคุณ เนื่องจากแอป iAnygo iOS ไม่ได้อยู่ใน App Store ในขณะนี้ หลังจากนั้นคุณควรเข้าสู่ระบบใน Apple ID ของคุณบน iAnygo iOS Assistant คุณไม่จำเป็นต้องลงชื่อเข้าใช้เหมือนกับบน iPhone ของคุณ เพียงเลือก Apple ID ที่มีอยู่ ตอนนี้แอป iAnygo iOS และ Finder ได้รับการติดตั้งในโทรศัพท์ของคุณแล้ว เปิด iAnygo ค้นหาสถานที่และเริ่มแก้ไข ตอนนี้ตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับผู้ฝึกสอนโปเกมอนโกแล้ว คุณสามารถลองใช้ฟังก์ชันต่อไปนี้ได้ คุณสามารถค้นหาโปเกมอนโกและ League Battle รอบตัวคุณ นอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนไหวแบบจุดเดียว การเคลื่อนไหวหลายจุด จอยสติ๊ก ไปลองดูสิ นี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์และอย่าลืมติดตามเรา พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ